Story ของใครบางคนท่านหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาก็ลงแบบกำลังแบบว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแบบปิ้งย่างชาบู เห็นนั่งอยู่ด้วย ปกติเราชอบทานหรือเปล่า เลยถามดูค่ะ
เออมันมาเป็นแพ็กเกจอะครับกับที่พักใช่ก็เลยแบบ
อ่า
อืม
นี่ ก็มีวิธีการเลือกทานอาหารนะทำไมต้องเขินขนาดนี้ด้วย
ครับ เอาผมผมดูเขินแล้วครับ
ถามแบบ ใช่ อาการออกเลย
อืมเป็นการไปพักผ่อนก็ไม่ได้นอก
ด้วย
topic ครับก็
ค่ะ
moment หวานๆแหละครับ
อ่า
อืม
เชียงใหม่เออเยอะเกิน เยอะเกินไปหรือเปล่า เอาสักหนึ่งเรื่องราว นิดนึงนิดนึง
ก็จริงๆน่าจะเป็นตอนที่เออเขาย่างเนื้อให้มั้ง
โอ้เห็นไหม
ตีเพื่อนไหลช้ำหมดแล้ว
อ่า
ใช่ก็ คือบางทีเราแบบเล่นติดโทรศัพท์ไปแล้วก็แบบกินกินไปแล้วเราก็แบบว่าลืมย่างอะไรเงี้ยเขาก็ย่างมาให้
ค่ะ อืมมีคนย่างเนื้อให้อ่ะเนาะ
แต่จริงๆมันก็ปกติปะ
ไม่ไม่นะ
เวลา
ก็ไม่ได้ปกตินะ
เวลาเราไปกินข้าวกับพ่อแม่พี่น้องเราก็ย่างเนื้อให้กันและกันเป็นปกติ
ไม่เนาะ
โอ้ไม่ปกติเหรอชีวิตชีวิตแบบว่าต้องหาใครสักคนมาดูแลแล้วแหละ
แน่เป็นการขิงแฟนคลับเบาๆนะคะเออน่ารักมากๆเลย moment น่ารัก
ครับจริงอันนี้คือน่ารักแล้วเหรออันนี้คือปกติมากเลยนะ
ค่ะ จริงเหรอ ปิ้งแบบปิ้งเนื้อให้กันนี่คือปกติใช่ไหมคะอ่า
อืมไม่อย่างนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ใครจะย่างเนื้อให้ใครต้องระวังตัวนะครับเดี๋ยวเขาจะคิดลึกเกิน
แน่โอเค ขอบคุณนะคะคำถามนี่ไปพักผ่อนไปพักผ่อน
นี่ครับ
ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะเอ่อมีอะไรที่แบบว่าอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเชียงใหม่อีกไหมแบบว่าเป็น
ครับ
self-care มีแบบมุมพักผ่อนหย่อนใจตรงไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะหรือว่ามีอะไรอยากจะมาบอกคนแถวนี้ก็ได้ค่ะ
อ่า คนแถวนี้
คนแถวนี้
คนค่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็เวสตี้ในแถวนี้
อ๋อ
ได้เลยทริปเชียงใหม่
จริงๆผมผมสิ่งที่อยากแชร์เนี่ยคือถ้าใครอยากไปเจออากาศดีๆนะครับ
ค่ะ
หรือว่าคือกูอยู่กรุงเทพตอนนี้ฝนตกร้อนใช่ไหมคือผมไปเชียงใหม่ผมรู้สึกว่าโอเคอาจจะมีฝนตกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่บนม่อนน่ะมันค่อนข้างที่จะอากาศดีแล้วก็มีหมอกด้วย
อืม
เออก็สามารถไปบนม่อนแจ่มได้นะครับ อากาศดีมากแล้วก็รู้สึกว่าไปเจออากาศดีๆก็จะแบบรู้สึกได้พักผ่อนแบบ relax สบายๆใจใครเครียดเครียดอยู่ก็ไปพักผ่อนได้นะครับแล้วก็เออ คือตอนผมไปมันสิบสิบเก้าอ่ะ ตอนหัวค่ำมันสิบเก้าองศา ตอนกลางคืนแบบสิบหกสิบเจ็ดเนี้ยหนาวมาก
ค่ะหนาวมาก
หนาวมากคือคือเรา
แต่ว่ายังไงคะมันหนาวแต่ว่ายังไงเอ่ย
คือเราคือเราไม่ได้คิดว่ามันจะหนาวขนาดนั้นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออแล้วม่อนแจ่มก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ ค่ะ นี
ก็ใครอยากไปเที่ยวก็ไปได้นะครับ
่
ช่วงนี้
ค่ะ แล้วหนาวแล้วทำยังไงคะ ก็ยังอบอุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
หนาวก็ห่มผ้าสิครับ
นะอบอุ่นเพราะว่าไปกันแบบอ่าไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ
ครับ ใช
ขอ่บคุณสำหรับคำถามอ่ะมา
เออคือคนอาจจะเห็นไซส์กระเป๋า คืออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคือผมเนี่ย ของตัวเองก็ส่วนหนึ่ง เตรียมไปเผื่อก็ส่วนหนึ่ง
นี่
อย่างเช่น
เตรียม
อากาศหนาวเราต้องมาร์กหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คนจะมาร์กก็ไม่ได้เอาไป
ไม่เอาไป
ก็ต้องเอาไปเผื่อ
นี่
อืม แต่ว่าก็นั่นแหละครับ
เพราะ
ก็แค่มาร์กหน้าด้วยกันปกติ
ค่ะ เราก็รู้ใจว่าแบบเผื่อเขาลืมก็เอาไปเผื่อไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ใช่นะคะ ยังอยู่กันที่ทริปเชียงใหม่ถือว่าเป็นการดูแลตัวเอง เพราะว่าเขาเตรียมอุปกรณ์มาร์กหน้าไปด้วยนะคะเอาล่ะ
ครับมีสติหน่อยคุณทีนะครับผม ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าไทม์ไลน์เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ฝาก fan con นะครับผมใครยังไม่มีบัตรนะครับ ก็สามารถซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้นะครับผมที่เอ่อวันที่ 90 สิงหานะครับ Union Hall นะครับผมแล้วก็มี fan meet วิลเลียมเอสด้วยที่ฮ่องกงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมวันที่ปลายเดือนสิงหานะครับ
วันที่ไปเดือนหน้า
ครับ แล้วก็ฝาก 31 ใช่ เอ่อ อ๋ออืม
คุยกับใครอะลูกแม่ซื้อเหรอ
เอ่อ แล้วก็ฝากเพลงด้วยนะครับ เพลงที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมมีบินไปเกาหลีด้วย ก็อาจจะมีคอนเทนต์ให้ให้ติดตามกันนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรอีกไหมอ๋อมีโรมโรมโรมเดือนธันวานะครับผมก็ไปหากันได้นะครับ เผื่อได้เที่ยวอิตาลีด้วยกัน ใช่ แล้วก็ได้ข่าวว่าเหมือนจะมีคนมาวันที่สามสิงหาที่นี่นะครับ ก็ใครสะดวกมาก็กลับมาอีกรอบนึงได้นะครับ แต่ว่าไม่เจอผมแต่เจอน้องผมแทนนะครับ
นี่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอหนึ่งท่าโพสนะคะเย้ค้างไว้ค่ะค้างไว้ค่ะ โอเค น่ารักมาก ทุกคนขอเสียงให้กับน้องเอสหน่อยเย้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวนายจะได้ไปพักผ่อนนะคะ